สวัสดีครับ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ฮั่นแน่ เป็นไงครับวันนี้ ครูเล็กสุพัฒน์วัฒนธรรม เวอร์ชันนี้โอเคไหมโอ้โห ดูดีนะครับมีแว่นใส่ไม่ใช่เหรอครับ มองไม่ค่อยเห็นแล้ว นะ วันนี้จะมาทำอะไรครับเราก็ต้องมาเรียนรู้นะครับวิชาประวัติศาสตร์ของเรา เรื่องอะไร <laughs> ช่วงเวลาของมนุษย์แต่ละประเทศน่าแหอยากเรียนแล้วสิท่าเราจะได้รู้นะช่วงเวลา เพราะเราเรียนอะไรไปแล้วครับนักเรียนเราเรียนรู้ความหมาย ของช่วงเวลาไปแล้วใช่ไหม เราก็รู้แม้กระทั่งการใช้ทศวรรษ ศตวรรษสหัสวรรษไปแล้ว คราวนี้ มาดูครับ ช่วงเวลามนุษย์ แต่ละประเทศเป็นอย่างไร ทำไมทำไมทำไม มันไม่เหมือนกันเหรอ นะ ถ้าอยากรู้แล้ว ตั้งสติ ตั้งใจให้ดี มันไม่ได้ยากเลย สนุกแน่ นะครับนักเรียนเผื่อมีโอกาสเอาไปใช้ได้ในชีวิต ของเรา ช่วงเวลาของมนุษย์ในแต่ละประเทศ ช่วงเวลาเนี่ย จะเป็นคำที่ใช้ในการบรรยายนี่แบบนี้ช่วงเวลา หรือบอกเล่าให้ข้อมูล จึงไม่ต้องการความหมายเชิงอารมณ์ แต่จะพบว่าในการรายงานข่าวปัจจุบัน สื่อมวลชน มักจะใช้คำว่า ห้วงเวลาห้วงเวลา แทนช่วงเวลาเช่น ในห้วงเวลาที่นายกรัฐมนตรีแถลงข่าว และให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน <laughs> เคยได้ยินไหม ยังยังมีอีก ขณะนี้เป็นห้วงเวลาที่ท่านได้รับฟังเพลง ของนักร้องที่ท่านชื่นชอบ ยังยังมีอีก ห้วงเวลาของการประชุมอาเซียนซัมมิต เห็นไหมครับนักเรียน คำว่า ห้วงเวลา ในข้อความข้างต้นเนี่ย ต้องแทนที่ด้วยคำว่า ช่วงเวลาจึงจะถูกต้อง การศึกษาเหตุการณ์สำคัญ ในอดีตนั้น ย่อมมีช่วงเวลา และ สถานที่เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ตลอดเวลา นักประวัติศาสตร์นะครับ จำเป็นต้องอาศัยอ้างอิงช่วงเวลา ด้วยคำต่างๆ เพื่อแสดงการเปลี่ยนแปลง และ รายละเอียด ของเหตุการณ์ต่างๆเวลาเนี่ย จึงมีความสำคัญต่อการศึกษาสังคม มนุษย์ในอดีต เพราะว่า เวลาเนี่ย จะช่วยบอกได้ว่า สังคมในพื้นที่ต่างๆนะครับ มีเรื่องราวสำคัญ เกิดขึ้น ในแต่ละช่วงเวลา ช่วงเวลา มีความแตกต่าง หรือ คล้ายคลึงกันอย่างไร เวลา จะช่วยให้เราเข้าใจเหตุการณ์ใด เกิดก่อนเหตุการณ์ใดเกิดหลัง สามารถวิเคราะห์ได้ว่า เหตุการณ์ใด เป็นสาเหตุ และเหตุการณ์ใด เป็นผล แต่ละเหตุการณ์มีความเกี่ยวเนื่อง และ สัมพันธ์เชื่อมโยงกัน หรือและสังคมที่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน แต่แตกต่าง ช่วงเวลา มีการเปลี่ยนแปลง หรือมีวิวัฒนาการอะไร การสืบค้นเรื่องราวในอดีตของสังคมมนุษย์ ในพื้นที่ต่างๆกัน และ ต่างช่วงเวลา เห็นไหมครับ ทำให้เกิด ความเข้าใจพัฒนาการของสังคมมนุษย์ ได้อย่างชัดเจน นี่เป็นลักษณะของนักประวัติศาสตร์ของประวัติศาสตร์ ที่สำคัญอย่างมาก กับความแตกต่างของเวลา และ สถานที่ของสังคมมนุษย์ มาดูครับความสำคัญ ของเวลาและช่วงเวลา นะ เวลา เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้เหตุการณ์ต่างๆ เห็นไหมเกิดขึ้น มานานเท่าใด แล้วเมื่อนับถึงปัจจุบัน เวลา เป็นสิ่งที่บอกว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อน หรือหลัง เมื่อเปรียบเทียบกับเหตุการณ์อื่นๆ เวลา เป็นสิ่งที่บอกให้เรารู้ว่า เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น หรือสิ้นสุดในเวลาใด และช่วงเวลาใด เวลา เป็นสิ่งที่มีค่าเพราะบอกให้รู้ถึงความสัมพันธ์ หรือ เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ การนับช่วงเวลา นะครับที่เป็นอดีต ปัจจุบันอนาคต เป็นการนับช่วงเวลาแบบกว้างๆไม่ได้มีการระบุเจาะจงเวลาที่แน่นอน ต่อมาสามารถแบ่งการนับเวลาได้ออกเป็นสองแบบ ก็คือการนับแบบจันทรคติ และสุริยคติ เป็นการนับช่วงเวลาที่มีการระบุเจาะจงเวลา จันทรคติก็ดูอะไรครับดวงดาว สุริยคติก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ การนับช่วงเวลา ประวัติศาสตร์ ในการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะครับมักนิยมใช้การ ระบุช่วงเวลา ช่วงเวลา เพื่อให้ทราบถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น โดยจะแบ่งเป็นสองลักษณะ ก็คือ การนับเวลาแบบไทย และ การนับเวลาแบบสากล การนับเวลาแบบไทย ในประวัติศาสตร์ไทยเนี่ย จะมีการบันทึกเรื่องราวต่างๆโดยมีการอ้างอิง ถึงการนับช่วงเวลา แตกต่างกันไป ตามแต่ละท้องถิ่น มีดังนี้ หนึ่ง พุทธศักราช <laughs> เออคำนี้มารู้จักแล้วพศไง สอง มหาศักราชมศ จะมีปรากฏจำไม่ดีนะคำว่าตัวย่อมศเนี่ย จะมีปรากฏในศิลาจารึก เพื่อบันทึกเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งถือว่าเป็นปีมหาศักราชที่หนึ่ง จะตรงกับปีพุทธศักราช หกร้อยยี่สิบเอ็ด เห็นไหมครับ สาม จุลศักราชตัวย่อคือจศ ไทยรับเอาวิธีการนับเวลานี้ มาใช้ในสมัยอยุธยา เพื่อการคำนวณทางโหราศาสตร์โหโหราศาสตร์ ใช้บอกเวลาในจารึก ตำนาน พระราชพงศาวดารจดหมายเหตุต่างๆ สี่ รัตนโกสินทร์ศกหรือตัวย่อ รศ กำหนดให้นับปีที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ใครอะครับนักเรียนรู้จักไหม รัชกาลที่หนึ่งของเรานี่ไง สถาปนากรุงกรุงอะไรฮะกรุงอะไร รัตนโกสินทร์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า จำไว้นะครับปีที่กรุงรัตนโกสินทร์ เป็นรัตนโกสินทร์ศกที่หนึ่ง มาดูฮะการนับเวลาแบบสากล หนึ่งคริสตศักราช <laughs> คริสตศักราช นึกนึกคศไงตัวย่อของเราคศไง ซึ่งถือเป็นการนับเวลา ที่นิยมใช้กันมาทั่วโลก โดยคริสตศักราช ที่หนึ่งเนี่ย นับตั้งแต่ปีที่ทำไมฮะพระเยซูคริสต์ทำไม ประสูติ ตรงกับพศ ห้าร้อยสี่สิบสาม ปีที่ พระเยซูคริสต์ประสูติ สอง ฮิตเลาะศักราชอุ้ย อะไรอะฮิตเลาะศักราชตัวย่อฮอสอฮอฮอนกคู่ครับสอสลา เป็นการนับเวลา ทางศักราชของ ผู้ที่นับถือศาสนา ศาสนาอะไรครับ อิสลาม เป็นไงครับนักเรียน ยากไหมไม่ยากนะครับ คราวนี้มาดูครับ มาดู เผื่อเอาไปใช้ได้ นะครับนักเรียน เวลา ที่ไทย ต่างจากประเทศอื่น กี่ชั่วโมงกันนะ พร้อมไหมครับเด็กๆถ้าพร้อมแล้วไปพร้อมกันเลย มาดูครับ การเปรียบเทียบเวลา ในต่างประเทศ นักเรียนจะเห็นนะฮะว่า มีช่องประเทศ เมืองเห็นไหมคะเท่ากับไทยของเรา เร็วกว่าประเทศของเราเร็วกว่าไทยของเรา ช้ากว่าไทย เห็นไหมฮะ เท่า เร็ว ช้ามีสามสเต็ปสามระดับ เผื่อนักเรียนจะได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวแต่ช่วงนี้เพิ่งไปใจเย็นโควิดระบาด อยู่ในบ้านเราดีที่สุดตอนนี้ มาดู ประเทศ ประเทศเวียดนาม กัมพูชา ลาวเวลาเท่ากับไทยเลย ฮ่องกง มาเก๊า จีน ไต้หวัน สิงคโปร์ มาเลเซีย บรูไน ฟิลิปปินส์ บาหลี เร็วกว่าไทยหนึ่งชั่วโมง ญี่ปุ่น เกาหลี แน่ๆ เป็นประเทศที่เราฮิตมาก เร็วกว่าไทยเราสองชั่วโมง พม่า <laughs> พม่า ช้ากว่าเราสามสิบนาที ภูฏาน ช้ากว่าเราหนึ่งชั่วโมง เนปาล ช้ากว่าเราหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที อินเดีย ช้ากว่าเราหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที อินเดียเรามาดูฮะ ข้อควรรู้ทำไมช้ากว่าเราหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที อินเดียก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่สมัยก่อนนี่นะครับ นะ เมืองใหญ่ๆในอินเดียเนี่ย ใช้เวลาไม่เหมือนกัน แตกต่างกันมากเยอะไง แต่หลังจากที่อังกฤษเข้ามาปกครองประเทศ อินเดียเนี่ยจึงหันหน้ามาปรับเวลานะครับ หันมาปรับเวลาให้ตรงกันทางประเทศโดยเอาเมืองที่อยู่ตรงกลางประเทศนั่นก็คือเมืองมัทราสหรือเซนไน ซึ่งเมืองนี้ตำแหน่งอยู่ครึ่งครึ่งกลางๆ เวลานะไม่ลงชั่วโมงพอดี เมื่อเทียบกับกรีนิช เวลาของอินเดียจึงช้ากว่าไทยถึงหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที เห็นไหมฮะ เพราะแต่ละเมืองเวลาไม่เท่ากันไง มาดูต่อไป จะไปไหนฮะ ไปดูอะไรฮะ ปากีสถาน ช้ากว่าไทยสองชั่วโมง ศรีลังกา ช้ากว่าไทยเราสองชั่วโมงสามสิบนาที ดูไบ ดูไบ สามชั่วโมงเนี่ย ออสเตรเลีย เฮ้ย ออสเตรเลีย ดูดู เร็วกว่าไทยเราสามชั่วโมง รัสเซีย ว้าว ไม่ต้องงง ใจเย็น รัสเซียมีช่วงเวลาเห็นไหมครับ ช้ากว่าไทยเราช่วงแรก สามชั่วโมงก็คือช่วงเดือนเมษายนจนถึงเดือนตุลาคม อีกหนึ่งช่วง สี่ชั่วโมงฮะ ช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงช่วงเดือนมีนาคม ตุรกีช้ากว่าไทยเราสี่ชั่วโมง มาดูประเทศรัสเซียฮะ ทำไมเวลาเขาไม่เท่ากัน แบ่งออกเป็นสองช่วงเวลาตามเดือนนะคะ โดยเดือนเมษายน ถึงเดือนตุลาคมเนี่ยประเทศรัสเซียอยู่ในช่วง ฤดูร้อนและอบอุ่น กว่าปกติ จึงมีเวลาช้ากว่าไทยเพียงสามชั่วโมงแต่ถ้าหน้าหนาว ซึ่งหนาวจัดอยู่ ช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนมีนาคมก็จะมีเวลาที่ช้าลงจากประเทศไทยเราสี่ชั่วโมงนะครับนักเรียน ดูครับประเทศ แอฟริกาโครเอเชีย เดนมาร์ก นอร์เวย์เนเธอร์แลนด์ นะครับ เบลเยียม เยอรมันลักเซมเบิร์กสวิตเซอร์แลนด์สเปนช้ากว่าไทยเราห้าชั่วโมง โปแลนด์อิตาลีฝรั่งเศสสวีเดนสาธารณรัฐเช็ก ออสเตรียฮังการี ช้ากว่าเราห้าชั่วโมงกับ หกชั่วโมง นิวซีแลนด์เร็วกว่าไทยเราห้าชั่วโมง โปรตุเกส หกชั่วโมงครับ มาดูครับทวีปยุโรปเนี่ยจะปรับเวลาเพิ่มเป็นหนึ่งชั่วโมงนะครับนักเรียน เพราะมันอยู่ในช่วงหน้าร้อนหรือที่เรียกกันว่า Daylight Saving Time เพื่อที่คน จะได้ตื่นขึ้นมาใช้ประโยชน์ของแสงแดดในตอนเช้า โอ้ และตอนค่ำก็ไม่ต้องเปิดไฟ ให้เปลืองกัน นะ โปแลนด์อิตาลีฝรั่งเศสสวีเดนเนี่ยสาธารณรัฐเช็ก ออสเตรียฮังการี ซึ่งเป็นประเทศทางยุโรป ตะวันออกเนี่ย มีระยะเวลาที่แบ่งเป็นสองช่วงเวลาก็คือปลายเดือนมีนาคมจนถึงปลายเดือนตุลาคม จะมีเวลาที่ช้ากว่าไทยเราห้าชั่วโมง และจะมีเวลาที่ช้ากว่าไทยในช่วงเดือนไม่ปรับเวลา เห็นไหมครับ เอามาดูต่อไป นะครับ ไอร์แลนด์ช้ากว่าไทยเจ็ดชั่วโมง อังกฤษแบ่งเวลาเป็นสองช่วงอีกแล้วคือ ประมาณปลายเดือนมีนาคมถึงปลายเดือนตุลาคม ปลายแล้วก็อีกเจ็ดชั่วโมงปลายเดือนตุลาคมจนถึงปลายเดือนมีนาคม บราซิลช้ากว่าไทยเราสิบชั่วโมงนะครับนักเรียน อเมริกาล่ะช้ากว่าไทยเราสิบเอ็ดชั่วโมง แคนาดา ช้ากว่าไทยเราสิบสองชั่วโมง ทุกปีนะครับนักเรียนในประเทศอังกฤษเนี่ยจะมีการเปลี่ยนเวลาสองครั้ง ในเดือนมีนาคมและเดือนตุลาคมของทุกปีเพราะเวลากลางวัน และเวลากลางคืนเนี่ย ของประเทศอังกฤษเนี่ย มีเวลาสั้น ต่างกัน ซึ่งเหมือนกับทวีปยุโรป ทั่วไปที่มีเวลา Daylight Saving Time โดยปลายเดือนมีนาคมเนี่ยและปลายเดือนตุลาคมนะ จะมีเวลาที่ช้ากว่าไทยเราหกชั่วโมง และปลายเดือนตุลาคมถึงปลายเดือนมีนาคมจะมีเวลาที่ช้ากว่าไทยเราเจ็ดชั่วโมง นะครับ เพราะฉะนั้น เป็นไง เรียนแล้วนะครับนักเรียน เรารู้แล้วครับว่าช่วงเวลา ของแต่ละประเทศนะครับ แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเวลานะถูกคาดหมายไว้สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ของโลกของเราใบนี้ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะครับ ล้วนเกี่ยวพันกับเวลาทุกเรื่อง แม้กระทั่งเวลาการเกิด เวลาตาย เวลาเยียวยา และเวลาไว้ทุกข์ เวลาที่จะค้นหาเวลาที่จะหยุดค้นเวลาทำงาน เวลาทำความสะอาด เก็บ กวาด หรือเวลาที่จะพูด ซึ่งจะเห็นได้ว่าการดำเนินชีวิตของคนในสังคมส่วนใหญ่ อยู่ภายใต้กรอบของเวลาในทุกกิจกรรม ที่ต้องทำ เป็นไงครับนักเรียน ช่วงเวลาของมนุษย์ของเรา นะครับในแต่ละประเทศ ไม่ได้มากก็ได้น้อยครับนักเรียนอาจจะเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนแต่ช่วงนี้ นะครับถ้านักเรียนยังยัง ยังฟังไม่ทันหรือ ยังติดขัด กรุณาเข้าไปลองดูในใบความรู้ และก็อย่าลืม ใบกิจกรรมของคุณครูนะครับนักเรียน ส่งมาตามวันเวลาที่กำหนด โชคดีนะครับเด็กๆดูแลตัวเองด้วยนะครับอย่าออกจากบ้านไปไหนครับช่วงนี้นะครับให้หมด โควิดก่อนนะครับ เราจะได้พบกันใหม่ชั่วโมงหน้า ครูเล็ก ไปก่อนนะครับขอบคุณครับ